ดูการเมืองไทยในช่วงเวลานี้หน่อย
ค่ะ
การเลือกตั้งมาถึงแน่ๆนะครับ
เคาะแล้วเนาะ
เคาะแล้ววันนี้นะฮะกกต.มีการประชุมกันนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภานะ
ค่ะ
ตามกฎหมายบอกว่าจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสสครั้งใหม่เนี่ย ในช่วงเวลา สี่สิบห้า วันหลังจากวันยุบสภา
ค่ะ
นะไม่ไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันนะ
ค่ะ
ต้องเกิน สี่สิบห้า วันไปแต่ว่าไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ
อืม
นี่วันนี้กกต.ก็ประชุมกันทันทีเลยนะครับหลังจากประชุมเสร็จเรียบร้อยนะครับทางคณะกรรมการกกต.นี่คุณแสวงบุญมีนะฮะเลขาธิการกกต.
ครับก็สวัสดีพี่น้อง ได้ยินนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เปิดเผยว่าปฏิทินเวลาจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผม และผู้บริหาร
โดยวันเลือกตั้งเนี่ยจะคืออาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมนะฮะแต่นี่ฮะเมื่อวานนี้คือยี่สิบมีนาคมมีพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับยี่สิบเอ็ดมีนาคมคือวันนี้กกต.ประกาศวันเลือกตั้งคือวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคม
ค่ะ
นี่นะฮะ โดยยี่สิบเจ็ดมีนาคมถึงสิบสามเมษายนนะฮะ เป็นช่วงการให้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
อืม
อ่าเผื่อใครติดภารกิจนะครับอาทิตย์สิบสี่พฤษภาคมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันนั้นไม่ได้
ค่ะ
ไปลงทะเบียนกันเอาไว้ก่อนนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูปฏิทินการเลือกตั้งหน่อยนะฮะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สามถึงเจ็ด เมษายน คือวันสมัครรับเลือกตั้งสส
ค่ะ
แบบแบ่งเขต
ใช่
มีอยู่สี่ร้อยเขตทั่วประเทศ
ค่ะ
ส่วนช่วงวันที่สี่ถึงเจ็ดเมษายน ให้เป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
ก็คือพรรคการเมืองไปส่งบัญชีรายชื่อสสได้พร้อมกับแนบ
อืม
ชื่อของแคนดิเดตนายกไปได้ด้วย
ค่ะ
ไม่เกินสามคน
ค่ะ
อ่าจะส่งคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้สามคนก็ได้ สามพฤษภาคมหกหกนี่นะฮะนี่คือวันสุดท้ายของการเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอ่าเผื่อท่านเอ๊ะตกลงแล้วเรา ทำไมไม่มีชื่ออ่าหรือถอนชื่อใครมาอยู่ในทะเบียนบ้านเราได้ยังไงอันนี้ไปแจ้งได้
อืม
ช่วงเจ็ดถึงสิบสามแล้วก็ห้าถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสามารถไปแจ้งเหตุได้ ถ้าท่านจะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเหตุจำเป็นใดก็ตามไม่งั้นเดี๋ยวถูกตัดสิทธิ์ต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดพฤษภาคมวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
คือวันเลือกตั้งล่วงหน้า
อา
ทั้งในเขตและนอกเขต
ค่ะ
เพราะท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ว่าท่านจะขอเลือกตั้งที่ไหนในเขตนอกเขตเพราะว่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้อาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมอันนี้คือวันที่ไปลงคะแนนกันนะครับท่านผู้ชมครับกกต.ก็เห็นชอบร่างประกาศต่างๆไว้หมดแล้วนะครับ แล้วส่งให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาคาดว่าเร็วที่สุดประกาศได้คือพรุ่งนี้ยี่สิบสองมีนาคมเลขาธิการกกต.
ครับก็สวัสดีพี่น้อง
ขอความร่วมมือทุกคนให้เคารพกฎหมายนะครับเพราะตอนนี้เข้าสู่โหมดหาเสียงเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบแล้ว
ได้ยินนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
รวมถึงรัฐบาลรักษาการด้วย
และผู้บริหาร
ข้าราชการด้วย
ของสำนักงานกับท่านรองเนี่ยนะครับ
ต้องไม่ใช้ตำแหน่งเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองของตัวเอง
ก็ วันนี้ เมื่อวานครับก็มี
และได้เตรียมการรองรับไว้แล้วนะฮะกรณีที่ถ้าศาลปกครองมีคำวินิจฉัยเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งนะฮะตอนนี้ก็
พระราชกฤษฎีกา ยุบสภาผู้แทนราษฎร มีผล ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบมีนาคม
แบ่งเขตเลือกตั้งเอาไว้หมดแล้วนะครับ
โดยกำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
รวมถึงกรณีของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภา
คือวันนี้นักข่าวก็ถาม
ผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปนั้น
เพราะว่าเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วไง
ค่ะ
วันนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เสนอ
แล้วคุณชูวิทย์ที่เดินหน้ารณรงค์ในการทำลายเสียง
เออ
เน้นคือทำลายเสียงพรรคภูมิใจไทยเลยเนี่ยอันนี้มันสามารถทำได้ไหม
และพรรคการเมืองแจ้งรายชื่อเป็นชื่อ รายชื่อบุคคลที่
จะถือว่าทำให้ส่งผลกับทางพรรคภูมิใจไทยเขาหรือเปล่า
แต่งตั้งเป็นนายก รัฐมนตรีณห้องบางกอก
ลองฟังทางเลขาธิการกกตนะครับ
อาคาร กำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเมื่อคนไทยตามรัฐธรรมนูญก็มีสิทธิเสรีภาพทุกคนนะครับแต่เวลาใช้สิทธิ์อะไรก็ต้องเคารพกฎหมาย ตอนอันนั้นต้องดูข้อเท็จจริงดูจริงๆเรื่องนี้กฎหมายมีอยู่แล้ว ต้องดูว่ากฎหมายเลือกตั้งเมื่อมีอย่างมีพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะครับ ว่า คนทำได้แค่ไหน กฎหมายให้ความคุ้มครองให้การแข่งขันไม่ว่าจะเป็น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือพรรคการเมืองเรามีหน้าที่ดูแลตามกฎเกณฑ์เราก็จะดูว่าทำ ที่สิ่งที่ทำมันผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าไม่ผิดเขาก็ทำได้ตามปกติซึ่งอันนี้ต้องอยู่ที่ข้อเท็จจริงครับต้องดูว่ามันจะเข้าข้อกฎหมายอะไรหรือไม่ครับ
ที่เลขาธิการกกตบอกนะครับก็ต้องไปดูลงลงรายละเอียดอะ
ค่ะ
ว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำหรือจะใครทำก็แล้วแต่ถ้าเกิดจะไปพูดถึงพรรคการเมืองหนึ่งแล้ว
ก็สวัสดีพี่น้อง
ให้คนไม่ไปเลือกพรรคนั้นหรือพูดถึง
ที่นะครับ
เรื่องไม่ดีของพรรคนั้น แล้วถ้ามีคนมาฟ้องจริงเนี่ยมันผิดไม่ผิดอย่างไร
อ่า
อ่า
และผู้บริหาร
ส่วนวันนี้ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ของสำนักงานกับท่านรองเนี่ยนะครับ
วันเกิดวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด
ก็
อายุครบ หกสิบเก้า
วันนี้
ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
เมื่อวานครับก็
ครับ
วันนี้จะเห็นว่านายกเนี่ยหน้าตาชื่นมื่นนะ ยิ้มแย้มเป็นพิเศษเลย
อ่าวันนี้มีประชุมครม.เนี่ย
ใช่ค่ะ นายกก็ตอบคำถามสื่อเท่าที่ตอบนะ เอ๊ะภาพนี้ยังไงนะคะ
ครับ ก็บิ๊กป้อมรองนายกก็เป็นตัวแทนคณะรัฐมนตรีใช่ไหม
อืม
นำดอกไม้มาอวยพรวันวันคล้ายวันเกิดให้
ใช่ค่ะ ดอกไม้สีม่วงเข้ากับเสื้อนายกเลยนะ ก็ ยิ้มแหละเนาะ
อ่า
ยิ้ม ช่วงเช้าเนี่ยนายกไปทำบุญกับภรรยานะคะ ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นการส่วนตัว
ครับ
ก็ขอพรจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนมาประชุมด้วย ซึ่งบรรยากาศวันนี้ถือว่าเงียบเหงาเลยค่ะ เพราะว่ารัฐมนตรีหลายคนลาประชุม
อืม
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาคุณตรีนุชลา รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคุณเฉลิมชัยลา รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณวราวุฒิก็ลา รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์คุณสินิตก็ลานะคะ ลากันหมด ซึ่งทุกๆปีเนี่ยพลเอกประวิตรจะเป็นตัวแทนกล่าวอวยพร ปีนี้ก็อย่างที่เห็นก็เป็นตัวแทนเหมือนกัน
อืม
กล่าวอวยพรมอบดอกไม้ รู้สึกวันนี้ประชุมครม.แป๊บเดียวเองพี่อุ๋ยไม่ถึงสองชั่วโมง
ก็เป็นครม.รักษาการใช่ไหมเรื่องวาระต่างๆก็อาจจะน้อยหน่อยไม่เหมือนครม.ปกติ
ใช่เพราะว่า ใช่ เพราะว่าไม่สามารถที่จะพิจารณาอนุมัติงบเซ็นอะไรต่างๆได้นะคะ
คือถ้าจำเป็นจะทำได้ก็ต้องขออนุญาตกกต.
ใช่ค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนำคณะรัฐมนตรีอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วก็เลยถามว่าเออแปลว่าความสัมพันธ์จากภาพนี้คงจะดีแหละเนาะเลยอยากจะถามถึงความสัมพันธ์ไปถึงคุณอนุทินหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีภาพไงท
อ่า อืม
ี่คุณอนุทินคุณธาดาแล้วก็คุณศักดิ์สยามไปกินข้าวกับ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
พลเอกประวิตร
กิน กินข้าวกับบิ๊กป้อม
ใช่แล้วคุณอนุทิน
อ่าคุณอนุทินก็ยอมรับว่าก็คุยกันเรื่องจับขั้วรัฐบาลล่วงหน้า
ใช่ก็เลยถามว่าเออแล้วเป็นยังไงแล้วแล้วความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับคุณอนุทินตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
นายกหันไปหาคุณอนุทินเลยนะหันไปมองหนึ่งหนึ่งที
อ๋ออยู่แถวนั้นพอดีเลย
อยู่ข้างๆกันเลย
อ่า
หันไปมองนี่จังหวะเนี้ยแล้วไม่มีนี่มีจังหวะกอดเอาไปกอดกันได้ยังไงคุณผู้ชมลองดู
อ๋อนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ท่านนายกไหนขอ ดูมิตรภาพหน่อยค่ะ เออโอ้
ร่วมกันในครั้งหน้าไหมคะ หลังเลือกตั้ง ขอขอเสียง
ขอขอกอดอีกทีได้ไหม
ท่านอนุกอดอีกทีค่ะ
กอดทุกคนเลยค่ะ ท่านนายกไหนขอ
ถ้าดูภาพตรงนี้นะ
ดูมิตรภาพหน่อยค่ะ
นี่คือภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติ
ถูกต้องถ้าดูเป็นพรรค
คุณ คุณธนกรก็รวมไทยสร้างชาติ
ใช่ค่ะ
คุณสุชาติชมกลิ่นก็ไปอยู่ด้วยกันแล้ว
ก็ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาภาพที่บิ๊กป้อมเนี่ยนั่งทานข้าวกับคุณอนุทินมาคู่หน่อย
อ่ะขึ้นวินโดว์คู่กัน
อ่า
จังหวะนาทีกอดกับจังหวะนั่งกินข้าว เอินนี่
ซ้ายมือภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
ขวามือภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติ
เอ๊ะหรือว่า
ไม่รู้
แต่นายกเมื่อกี้เห็นไหมนักข่าวบอกกอดอีกทีได้ไหมขอสองกอด
เออ อืม
นายกตอบว่าไงรู้ไหมคะ
ยังไงฮะ
นี่ปกติไม่ได้ให้ใครกอดง่ายๆนะ
อืม
แต่ยอมให้คุณอนุทินกอดเหรอ หรือเมื่อกี้ช็อตไม่ทันตั้งตัว
ก็แหมก็อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
เอาก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเลือกตั้งคำตอบก็ออกมาเองนั่นแหละ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอหลังประชุมเสร็จเนี่ยพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
เขานำทีมคณะผู้บริหารรวมพลยกเซตถ่ายภาพโพสท่าด้วยนะ
อ่า
จะเอาไว้ใช้ในการหาเสียงนี่เห็นไหมถ่ายในสตู เขาบอกว่าเขามี character นะ
ยังไงฮะ
เป็นลุคคุณพ่อใจดีที่มีลูกๆขนาบข้าง
อือหือ
ให้ดูอบอุ่นเข้าถึงประชาชนเหมือนถ่ายภาพครอบครัวไงพี่อุ๋ยเคยเห็นไหม
อ่า
เออภาพครอบครัวที่พ่อใช่ไหมต้องนั่งตรงกลางแล้วก็จะมีแบบว่าถ้ามีแม่แม่ก็จะนั่งคู่ใช่ไหมแต่นี้เป็นลุคคุณพ่อก็จะมีลูกๆยืนขนาบข้างเนี่ยลูกสาวบ้างลูกชายบ้าง
ครับ อืม อืม
feel อบอุ่นอบอุ่นเป็นกันเอง
อ่า เอาไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆหน่อยกันแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่าทางเพื่อไทยนะครับช่วงเช้าวันนี้คุณอิงแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไปกับคุณเศรษฐาทวีสินนะฮะ ที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคด้วยไปสักการะศาลหลักเมืองและวัดพระแก้วนะครับ นี่คุณแพทองธารบอกว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะพร้อมมานานแล้วด้วยเรื่องการเลือกตั้ง จะให้หย่อนบัตรลงคะแนนเลือกตั้งพรุ่งนี้เลยก็ได้นะอรัชพร
ไม่ไม่ได้ค่ะ
หมายถึงเพื่อไทยเนี่ยพร้อมมาก
อ๋อ ตกกระจาย
อ่าแล้วยืนยันว่าการเดินสายลงพื้นที่หาเสียงหลังจากนี้ยังไปได้แต่เนื่องจากก็ท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้ว ก็อาจจะลงพื้นที่ในระยะทางสักไม่เกินสองชั่วโมงสำหรับคุณแพทองธารนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนคนอื่น ลงพื้นที่เต็มเหนียวเหมือนเดิม การปราศัยก็จะมีทั้งผ่านระบบวิดีโอคอลด้วยหรืออาจจะเป็นคลิปไปด้วยคาดว่ากำหนดคลอดเนี่ยก่อนวันที่ห้าพฤษภาคม
อืม
ก่อนวันเลือกตั้งของคุณแพทองธารนะฮะ ก็อาจจะมีการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้าย ในการขึ้นเวทีเดี๋ยวจะดูวันอีกทีหนึ่งส่วนตัวเนี่ยคุณแพทองธารบอกพร้อมลงสสระบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ค่ะ
ส่วนอยู่ลำดับไหนแบบไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพรรคนะฮะ ส่วนคำถามที่ว่าจะอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับพลเอกประยุทธ์หน่อยไหมวันนี้ คุณแพทองธารบอกว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็ขออวยพรให้พลเอกประยุทธ์มีสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกัน หากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล นโยบายต่างๆที่พลเอกประยุทธ์แสดงความเป็นห่วงเนี่ยแล้วฝากไว้กับรัฐบาลชุดต่อไป เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะดูให้ โดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ว่ากรอบที่จะทำต่อไปเนี่ยอะไรที่สามารถทำได้แล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนบ้าง คุณเศรษฐาทวีสินวันนี้นักข่าวถามนะฮะ คุณเศรษฐาก็บอกก็ขออวยพรวันเกิดให้กับพลเอกประยุทธ์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกัน
เราไม่ได้สู้ ว่าเรื่องของการ เผยแพร่นโยบายเป็นเรื่องสำคัญเพื่อไทยเพราะว่าอย่างที่ได้มาเราใช้นโยบาย
นโยบายไหนที่ทำเอาไว้แล้วเป็นห่วงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแล้วมันสอดคล้องต้องกันเนี่ย
สู้ความยากจน
เดี๋ยวจะดูให้ว่าสามารถทำได้หรือไม่อย่างไร
อันนี้อันนี้เป็น
ค่ะ
ประเด็นหลักที่เรา
เราพร้อมอยู่แล้ว เราพร้อมอยู่แล้วค่ะ เลือกตั้งพรุ่งนี้เลยก็ได้ เราพร้อมอยู่แล้วค่ะ
ถ้าดู plan แล้วนี่คือคุณอิงจะคลอดก่อนก่อนวันเลือกตั้งไหมหรืออะไรไงคะที่คุณหมอได้ได้กำหนดไว้
คลอดก่อน คลอด คลอดก่อนสิบสี่แน่นอนค่ะคลอดก่อนสิบสี่เพราะว่าตอนแรกวางไว้ต้นเดือน ไม่เกินต้นเดือนพฤษภาแบบต้นมากๆแบบสี่ห้าไม่เกินนะคะ ปลายเมษาถึงต้นพฤษภาแค่นั้นค่ะ
แสดงว่าคุณอิงก็มีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเหมือนอย่างที่เคยได้ประกาศ
ไอ้ต้องใช้สิทธิ์สิ ต้องใช้สิทธิ์ไม่ได้ต้องใช้แน่นอนค่ะว่าถ้าตอนแรกตอนแรกตอนแรกเจ็ดใช่ไหมก็ plan ว่าจะล่วงหน้าหรือว่าจะตรงวันแค่นั้นเองค่ะแต่ใช้สิทธิ์แน่นอนค่ะก็ คิดว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะก็ขออวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่ว่าในท่านจะทำอะไรก็ตามทีก็ขอบคุณท่านที่ท่านแสดงความห่วงใยมานะครับมันก็แต่ละสถานการณ์มันก็มี ตัวเปลี่ยนตัวแปรเยอะไปหมดนะครับก็ขออนุญาตไปดูก่อนว่านโยบายที่ท่านทำไว้ทั้งหมดเนี่ย บางอันอาจจะเหมาะสมบางอันอาจจะไม่เหมาะสมบางอันอาจจะไม่เข้ากับที่เราทำอยู่ก็ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
การเลือกตั้งที่จะถึงนะฮะ
ผมว่าเรื่องของการ
หย่อนบัตรลงคะแนนสิบสี่พฤษภาคมวันอาทิตย์นะครับ
เผยแพร่นโยบายเป็นเรื่องสำคัญของเพื่อไทยเพราะว่า
อย่าลืมนะฮะเรามีบัตรสองใบแล้วนะ
เราใช้นโยบายนำมาโดยตลอดประสบความสำเร็จ
สสเขตหนึ่งใบมีอยู่สี่ร้อยเขตบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งใบ
นะครับก็ ไม่เท่าเทียม
มีได้หนึ่งร้อยคนนะฮะสสบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
ประเด็นหลักที่เราพยายามที่จะ
เดี๋ยวเริ่มรับสมัครกันก็คือสาม
เอาชนะใจประชาชน
ที่จะถึงนี้สามเมษายน
ถ้าเข้าสู่
นะฮะ
ได้อย่าง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่กาญจนบุรี ฮือฮากันทีเดียว เพราะว่าพรรคประชากรไทยนะฮะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส หนึ่งในนั้นก็คือครูปรีชา
อืม
อ่าครูปรีชาใคร่ครวญจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
ความจริงก็คือความจริงหวยสามสิบล้าน ที่คุณอรัชพรถามใช่ไหมว่าเออเรื่องคดีเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ครูปรีชาไคร่ครวญครับ
คือ
ว่าที่ผู้สมัครสสกาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ
คดีหวยสามสิบล้านเนี่ยครูปรีชาเนี่ยฟ้องหมวดจรูญ
พรรคประชากรไทยนะครับ
ค่ะ
ข้อหายักยอกทรัพย์
หลายๆท่านคงจะได้ยินพรรคนี้
ใช่ค่ะ
เอาหวยห้าใบสามสิบล้านลอตเตอรี่เนี่ยเอาไป
มายาวนานแล้วนะครับ พรรคของเรามีประวัติความเป็นมายาวนาน
แล้วก็เนี่ยเขาไปฟ้องกันเนี่ย
ในวันพรุ่งนี้ก็จะครบรอบสี่สิบสี่ปีตั้งแต่จัดตั้งพรรคนะครับ
คือศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อมิถุนายนหกห้านะฮะ
มีหลายๆหลายๆท่านบอกว่า
ยกฟ้อง
อืม
อ้าวทำไมครูปรีชามาสมัครอยู่พรรคนี้
โดยระบุว่า เนื่องจากโจทก์คือครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของทรัพย์
เพราะผมชื่นชม พรรคนี้ตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนอยู่
อ่า คือทรัพย์เนี่ยก็คือลอตเตอรี่สามสิบ
ท่านสมัครอยู่ในพรรคนี้ ทำไมผมชื่นชมท่าน
ล้านเนี่ยห้าใบเนี่ย
เพราะท่าน
ค่ะ
ไม่ใช่ของโจทก์
เพราะฉะนั้น
เป็นอายุ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ใช่ผู้เสียหาย
เป็นผู้ว่าราชการผู้ว่ากทม
ก็เลยฟ้องไม่ได้ก็เลยยกฟ้องไป
อ่าแต่หมวดจรูญเนี่ยเขาจะเอาคำพิพากษาเนี้ย
ผู้ว่าราชการจังหวัด ดังนั้นเนี่ยในพรรคของเราเนี่
ไปฟ้องครูปรีชา
ใช่
ยจึงเป็นพรรคที่
ซึ่งกระบวนการตอนนี้ไม่รู้ถึงไหนอย่างไรก็ฟ้องเรื่องไปแจ้งความเท็จอะไรต่างๆนานา
มีผู้นำของพรรคตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ส่วนครูปรีชานะครับ
นะครับเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์
เปิดตัวนะฮะลงสมัครรับเลือกตั้งสสกาญจนบุรีเขตหนึ่ง
กว้างไกล มีการศึกษาที่ดีแล้วก็นำพาประเทศชาติของเรา
ในสังกัดพรรคประชากรไทยนะฮะ
จนสู่ความเจริญประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี
นี่ ติดแฮชแท็กด้วยนะครูปรีชาที่
เป็นมิตรกับประชาชนแล้วก็ใกล้
ที่เผยแพร่คลิปวันนี้
ค่ะ
ชิดกับ
แฮชแท็กครูปรีชาหวยสามสิบล้าน
หนึ่ง ส่วนนโยบายส่วนตัวนะครับเมื่อได้ถ้าสมมติว่าได้
ความจริงก็คือความจริง
สโลแกนเขานะ
รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ
เราก็ถามไปยังครูปรีชานะครับครูปรีชาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดตัวที่สำนักงานใหญ่ของพรรคประชากรไทยนะฮะ
ก็จะ รณรงค์จะช่วยเหลือดูแลโดยเฉพาะเรื่องของการ
ถามว่าทำไมถึงเป็นพรรคประชากรไทย
ขายหวยเกินราคา
เออ
เพราะชอบพรรคนี้ตั้งแต่เด็กๆ
ทุกคนจะซื้อหวยในราคาเท่าเทียมกันคือ
ค่ะ
ใบละแปดสิบบาทนะครับ
ชอบคุณสมัครสุนทรเวชอดีตหัวหน้าพรรคประชากรไทย
ยิ้มยังมีความสุข
อื
ซื้อหวย
ม
ชอบคุณสมัครตอนปราศัยมาก
ยังมีความสุขเมื่อเลือกครูปรีชาไคร่ครวญครับ
แล้วในส่วนตัวเนี่ยคืออยากใกล้ชิดประชาชนอยากช่วยเหลือประชาชน
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
นโยบายส่วนตัว
ครูปรีชาหวยสามสิบล้านนะครับครูปรีชาใคร่ครวญครับ
ถ้าได้รับเลือกให้เป็นสส
วันนี้
เออ
จะผลักดันอะไรรู้ไหม
นะครับ จะมาสมัครว่าที่
อะไรคะ?
จะผลักดันให้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ผู้สมัครสส กาญจนบุรีเขตหนึ่ง
ขายไม่เกินราคา
แบบ ส่วนนโยบายส่วนตัวนะครับเมื่อได้ถ้าสมมติว่าได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด
ราคาต้องแปดสิบบาทอย่างเท่าเทียม นี่คือนโยบายของครูปรีชา อ่
อืม
กาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ
า และจะหาเสียงด้วยสโลแกน
ก็จะ รณรงค์จะช่วยเหลือดูแลโดยเฉพาะเรื่องของการ
ยิ้มอย่างมีความสุข ซื้อหวยอย่างมีความสุข
ขายหวยเกินราคา
เลือกครูปรีชา
ทุกคนจะซื้อหวยในราคาเท่า
เน้นหวย
อย่างนี้เลย
เทียมกันคือ
ค่ะ
ใบละแปดสิบบาทนะครับ ส่วนนโยบายส่วนตัวนะครับเมื่อได้ถ้าสมมติว่าได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ ก็จะรณรงค์จะช่วยเหลือดูแลโดยเฉพาะเรื่องของการขายหวยเกินราคาทุกคนจะซื้อหวยในราคาเท่าเทียมกันคือใบละแปดสิบบาทนะครับ ยิ้มยังมีความสุข ซื้อหวยยังมีความสุข เมื่อเลือกครูปรีชาใคร่ครวญครับ ส่วนนโยบายส่วนตัวนะครับเมื่อได้ถ้าสมมติว่าได้
เออเมื่อเลือกครูปรีชาจะซื้อหวยได้อย่างมีความสุข
รับ
เขต
แล้วครู
การเลือกตั้งเป็น
หนึ่งกาญจนบุรี
ปรีชา
สมาชิกสภา
นะ
ครูปรีชามีความสุขกับการซื้อหวยไหม
ผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ
แกก็ยังซื้ออยู่นั่นแหละ
ก็จะ
ก็ยังมีความสุขอยู่นะยิ้มแย้มเอาอีกหนึ่ง
รณรงค์จะช่วยเหลือ
ครับ
คนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่เรารู้จักหน้าค่าตากันดีเป็น
ดูแล โดยเฉพาะเรื่องของการ
อืม
คนดังคนหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ
อ่า
คุณเอกภพเหลืองประเสริฐเจ้าของผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดวันนี้เปิดตัวเหมือนกัน
อ๋อผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด อืม
ก็คือเป็นผู้สมัครสสในนามของพรรคภูมิใจไทย
คือเปิดตัวไปก่อนนะนี่ได้ได้สามสี่วันละ
ค่ะ
แต่ต้องยอมรับว่าก็มีคำถามแล้วก็ทัวร์ลงอยู่พอสมควร
เพราะว่าเขาเนี่ยทำงานร่วมกับเพื่อไทยมากว่าสิบปี
เป็นผู้ช่วยสสของพรรคเพื่อไทย
ใช่เป็นผู้ช่วยของนาวาเอกอนุดิษฐ์นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพนะคะ
อืม
ซึ่งนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ก็เป็นสสเพื่อไทยมากว่าสิบปีแต่ตอนนี้ไปอยู่กับพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องกัญชาเนี่ยเหรียญมันมีสองด้าน
อ่า
นะครับเหรียญมันมีสองด้าน
ซึ่งหลายคนก็เลยถามคำถามว่าเอ๊ะ
ถ้าเราไปถามผู้ป่วย
ตอนที่มันเกิดโควิด สิบเก้า ที่คุณทำเพจสายไหมต้องรอดช่วยคนป่วยโควิดเนี่ย
ที่ต้องใช้กัญชาเพื่อการรักษาเนี่ย ทุกคนก็ยืนยัน
อืม
คุณก็ตีกับสาธารณสุขยับเยินเหมือนกันนะ
ตรงกันว่า มันสามารถรักษาได้จริงแล้วเขาก็
อ่า
คุณก็ออกมาตำหนิการกระทำการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐมนตรีซึ่งก็คือภูมิใจไทยนะ
นะครับอันนี้ก็เป็นมุมของผู้ป่วย แต่เวลาไปมีไปดูในมุมของกัญชาเพื่อสันทนาการเนี่ย
คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อันนี้ผมพูดจากใจนะโดยส่วนตัวผมผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมไปดู
เออแล้วนี่คุณมาอยู่ภูมิใจไทยเหรอแล้วแล้วยังไงอ่ะแล้วความสัมพันธ์กับเพื่อไทยคือทิ้งเลยเหรอหรือยังไง
อืม
ในต่างประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าอ่ะผมมีเหตุผลผมอยากชี้แจง
หลายรัฐนะครับหลายรัฐของสหรัฐอเมริกา
ที่ลงสมัครเป็นสส เขตกรุงเทพของภูมิใจไทยมันเป็นแบบนี้
เขาก็มี กัญชาที่ถูกกฎหมายแล้วนะครับแต่ว่า
คือก่อนหน้านี้เนี่ย
มันก็มีการควบคุม
ผมเป็นผู้ช่วยของนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ก็จริงแต่ตอนนี้
ไม่ให้ ผู้ที่อายุต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดปีเข้าถึงหรือใช้นะครับ
นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ก็ไปอยู่พรรคไทยสร้างไทยเพราะว่าผู้ใหญ่ของทาง
แล้วก็สถานที่จำหน่ายเนี่ย ก็ต้องเจาะจงยิ่งนะครับ
นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์เนี่ยเขาก็ไปตั้งพรรคแล้วก็เชิญอดีตสกในพื้นที่ของเขตสายไหม
เก็บภาษีในอัตราที่สูง เพื่อเอาส่วนต่างภาษีเนี่ย
จากประชาธิปัตย์ไปร่วมงาน
ไป ศึก
ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้รับเลือกให้ลงสมัคร เขาก็เลยหันมาถามตัวเองว่า
อ่า
ถ้าเขาอยากที่จะช่วยเหลือประชาชนจริงๆเนี่ย สายไหมต้องรอดมันเพียงพอไหม
อืม
เพราะมันก็ได้แค่ปลายน้ำคือมันเกิดปัญหามาแล้วเราแค่เหมือนกับไปช่วยเหลือตรงปลายทางอ่ะแต่ถ้าจะช่วยให้มันได้จริงๆไม่ให้มันเกิดผลจริงๆอ่ะมันต้องต้นน้ำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นแค่เจ้าของเพจสายไหมต้องรอดมันได้แค่ทางตอนจบแต่ถ้าเขาเป็นสสเขาจะแก้ได้ตั้งแต่ต้น
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลักดันด้านต่างๆการแก้กฎหมายเพราะฉะนั้นต้องเป็นสสเท่านั้น บังเอิญพี่อุ๋ย
อืม
ภูมิใจไทยประสานติดต่อมาพอดีเพราะเห็นว่าเนี่ยทำงานลงพื้นที่เข้าใจชาวบ้านดี ก็เลยมาทาบทามเขาก็เลยตกลง ส่วนประเด็นที่ว่าสายไหมต้องรอดเคยโจมตีการทำงานของกระทรวงสาธารณสุข ยอมรับว่าโจมตีจริงแต่พอมีการประสานมีการพูดคุยอะไรกันไปแล้วเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางกระทรวงเป็นอย่างดีก็ถือว่าทำงานร่วมกันมาไม่ได้ทะเลาะกัน
พรรคภูมิใจไทยก็เลยบอกว่าเอาเอาไหมถ้าเกิดว่าพี่จะลงในเขตสายไหมเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะส่งให้ลง แล้วก็จะมีนโยบายเพื่อประโยชน์ของคนสายไหมเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงพยาบาลที่พี่อยากได้เรื่องรถเมล์เรื่องรถติดเนี่ยก็จะทำเป็นนโยบายแล้วก็แก้ปัญหาให้ซึ่งพี่พี่โอเคอยู่แล้วถามว่า อยากจะให้พี่เป็นผู้ช่วยสสพรรคเพื่อไทยตลอดชีวิตเลยอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ ให้ทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องไปแก้ปัญหาโครงสร้างมึงต้องเป็นอย่างเงี้ยตลอดไปประชาชนสายไหมเขาไม่ต้องการแบบนั้นพี่ได้ถามเรียบร้อย
คือที่ผมได้ฟังคุณเอกภพ
เอาไหมถ้าเกิดว่าพี่จะลงในเขตสายไหมเนี่ย
ออกมาวันนี้ต้องออกมาแถลงชี้แจงเลยนะเพราะ
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยจะส่งให้ลง
ต้องยอมรับว่า ทัวร์ลงอยู่พอสมควร
แล้วก็จะมีนโยบายเพื่อ
ใช่
เนื่องจากคนมีคำถามว่าทำไมต้องภูมิใจไทย
ประโยชน์คนสายไหมเยอะแยะเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงพยาบาล
เออ
คุณเอกภพบอก
ที่พี่อยากได้เรื่องรถเมล์เรื่องรถติดเนี่ยก็จะทำเป็น
ก็ไทยสร้างไทยเนี่ยผมตามไปไม่ได้อยู่แล้วไม่งั้นผมก็เป็นผู้ช่วยสสเหมือนเดิม
เพราะเขาเอาสกของทางประชาธิปัตย์อะ
นโยบายแล้วก็แก้ปัญหาให้ซึ่งพี่พี่โอเคอยู่แล้วถามว่า
เพื่อไทยเนี่ย
อยากจะให้พี่เป็นผู้ช่วยสสพรรคเพื่อไทยตลอดชีวิต
มีผู้บริหารพรรคติดต่อมา
อืม
เลยอย่างนั้นเหรอ
จะให้ลงสส
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เขตสายไหม
ให้ทำอย่างนี้ตลอดชีวิตเลย
อ๋อ นี่ไง
ไม่ต้องไปแก้ปัญหาโครงสร้างมึงต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป
ซึ่งคุณเอกภพบอกว่าผมทำงานอยู่ในพื้นที่สายไหม
อืม
พอภูมิใจไทยติดต่อมาก็เลยมีการพูดกันแล้วก็สอบถามกันแล้วก็เคลียร์ประเด็นต่างๆกันในการที่จะเออสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนมันก็เลยกลายเป็นภูมิใจไทย
แล้วเขาก็ได้ลงของสายไหมด้วย
อันนี้ก็ต้องสุดแท้แต่ประชาชนหรือว่าชาวสายไหมแล้วล่ะนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนไทยสร้างไทยนะคะ วันนี้เปิดเวทีปราศัยเขตสายไหมเหมือนกัน หลังจากที่ยุบสภา
ครับ
วันนี้นำโดยคุณสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพรรค มีนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี นาวาใช่ไหม
อ่า
อ่า เลขาธิการพรรค
ครับ
นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ ผู้อำนวยการศูนย์ปราบโกงพรรคไทยสร้างไทย แล้วก็นายสมชายเวสารัตน์ตระกูลนะคะ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตสายไหม ซึ่งก็เป็นอดีตสกเขตสายไหมนี่แหละ
เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เปิดตัวกัน
ครับเมื่อ
เขาก็บอกเขาจะขอเป็นทางรอดของประเทศ และเป็นทางออกปลดล็อกความขัดแย้งการเมืองสองขั้ว
อืม
ซึ่งนาวากาศเอกอนุดิษฐ์ค่ะขึ้นเวทีเขาก็ชูนายสมหมายว่าเป็นนักการเมืองในฝัน วันนี้เราคือทีมเดียวกัน ถ้าไทยสร้างไทยได้เป็นรัฐบาลไม่เกินสี่เดือน บำนาญประชาชน สามพัน บาทถึงมือแน่
สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องแล้วจริงๆผมมั่นใจมากกว่านั้นตรงไหนรู้ป่ะผมคิดว่าถ้าเกิดเลือกไทยสร้างไทยเราเข้าไปเป็นรัฐบาลผมเชื่อว่าไม่เกินสี่เดือนเงิน สามพัน เข้าสู่กระเป๋าของพี่น้องผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นแน่นอนถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่พูดเพราะฉะนั้นย้อนกลับครับพรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ยังไม่มีสสในสภาแต่เป็นพรรคการเมืองเดียวที่ส่งกฎหมายบำนาญประชาชน สามพัน บาทไปจอดที่สภานั้นครับ
คือเลือกตั้งสสครั้งนี้เนี่ยพื้นที่หนึ่งที่เข้มข้นแน่ๆคือเขตสายไหมในกรุงเทพอย่างแน่นอน
ใช่ เพราะเขาชูเขาจะสร้างเป็นสายไหมในฝัน แก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมระบบประปาที่เป็นปัญหามาตลอด อันนี้คือทางฝั่งไทยสร้างไทยนะ
อืม